ผู้ช่วยครับ ผู้ช่วยแหย่มดแดงครับ พี่เขยกำลังจะแหย่มดแดงครับ แต่นี่ผู้ช่วยชั้นดีครับ อันนี้ผู้ช่วยชั้นดี <laughs> อ่ะ ผู้ช่วย <laughs> เอากันซอยอยู่ไปสาวซอยเนาะ <laughs> อันนี้นะครับ ผู้ช่วยนะครับเนี่ย อันนี้แหย่ไข่มดแดงนะครับเนี่ย กำลังแหย่ไข่มดแดงอยู่ผู้ช่วยเนี่ย ซอยอยู่ อ๋อ ซอยอยู่ เดี๋ยวซอยอยู่ อ๋อ เห็นไหม อ่ะ เนี่ย ไปแล้ว ไปแล้ว เอ๊ะ อะไรโดนลูก เออ แหย่ไข่มดแดงนะครับพี่น้อง เบิ่งดู ได้หลายปะ เออ นะ โอ้ย เนาะ พี่น้องเอ้ย นะ ผู้ซอยสั้นดี อ่ะ ฮ้อนแล้ว ประเทศหอบแหกๆ แล้ว เอา มดแดงกัด มดแดงกัด ฮะ มดแดงกัดดิ มดแดงกัดดิ เอา มึงตาย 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 เออ มดแดงกัดดิมึง เออ ไปแล้วนะ ไปแล้ว หลายบ่ล่ะมึงดู มีแต่แมง มีแต่แม่มันบ่ เออ เอาใส่ไหน เอาไปไว้ใส่ ไปต้นขามบ่ เออ ไปแล้ว เอาไปวางไว้อีกต้นหนึ่งแล้ว ไปแหย่แหย่แล้วก็ไปวางไว้ เออ โน่นไปละ แกไปละ อันนี้ก็อะไรเนี่ย อันนี้ก็โดนมดแดงกัด พี่น้อง ถึงมดแดงกัด เอา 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 อย่าว่าแต่โชคดีเนาะ ผมก็ถือกัน อ่ะ เออ เออ โอ้ย โอเคนะครับนะ ไปแล้ว พุ่นแท้แล่นไปแท้ พุ่นมดแดงกัดเพิ่นน่ะ เออ เอา เอา คักบ่ ไปได้มดแดงกัดดิลูก เอา ดีดขาแตบๆ แล้วพี่น้อง มดแดงกัด เอา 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 มึงตายวะ ไปแล้ว พุ่นไปแล้ว เออ เออ โอเคนะครับเด้อ โดยประตูนี้ก็เป็นฝีมือของมีบุญนะครับนะ ประตูนี้ก็เป็นฝีมือของมีบุญ มีบุญหรือโชคดีวะ มีบุญแหละเนาะ โอเคครับผม สวัสดีครับ